สวัสดีครับกลับมาอีกครั้งนะครับกับร้านหัทไทยฟิชชิงสุขุมวิท85นะครับวันนี้นะครับเราจะมางงัดนะครับเจ้าคันนูโวออนิวปี2022นะครับอันนี้เป็นล็อตสุดท้ายนะครับพอดีผมไปรื้อเจอในโกดังมานะครับเดี๋ยวเรามาลองงัดกันดูนะครับว่ามันเหนียวแค่ไหนสมคำล่ำลือไหมสอท่อนกับท่อนเดียวนี่ครับสท่อนไร้รอยต่อครับนี่ผมงัดเต็มที่เลยนะวักมาผมก็งัดเลยนะครับอนี่เวท87นะครับ มีทั้งเบสทั้งสปินแล้วก็ตัวนี้ค่อนข้างที่จะเซนสิทีฟมากนะครับอันนี้ผมแค่เขี่ยตูดมานะครับดูเด็กลายมันเด้งเลยนะครับก็ใครที่จะไปตีกบยางหนอนยางจัดตัวนี้ได้เลยนะครับเวท87ดก็ตีเหยื่อเริ่มต้น10ถึงกร,รมัมเออลืมแจ้งนิดนึงนะครับตัวนี้เวทมันจะโอเวอร์คันบ้านเรานะครับสมมุติว่าพี่ซื้อ87มันก็จะเวทสิ20บ้านเราฉะนั้นใครที่ต้องการเอาไปงัดชโดนะครับหรือตีปลาช่อนใหญ่จัด 87, เวทแล้วนะครับ ส่วนเวทสิบย่สนะขอลองหน่อยเวทสิบสิบมีทั้งสปินทั้งเบสนะครับมีแค่อย่างละ20คันเท่านั้นนี่ครับเวทสิบก็จะแข็งขึ้นนิดนึงสําหรับคนที่สายงัดสายอัดน,นะครับ,รบอ่าลองดูชั่นหน่อยโอ,อ้โหือนี่คันสองท่อนหรือเนี่ยไม่มีรอยต่อเลยนะครับก็สําหรับคนที่เน้นพกพาสะดวกนะครับสายคนเมืองหรือบางคนที่ชอบใส่ท้ายรถไว้นะับเผื่อว่าเลิกงานก็ออกไปตกปลาชิวๆ นะครับไม่อยากให้ใครรู้นะครับว่าเราพกเบตต็ดตกปลาอยู่ก็จัดได้เลยนะครับเวทสิบยีนะครับมันจะโอเวอร์ขึ้น1นสเต็ปนะครับมันจะประมาณเวทคันของ12-25บ้านเรานะครับใครที่จะเอาไปตีบับตรเบสนะครับตีบับตรเบสตีกบขาเตะต,ตัวใหญ่หรือหมายที่มันเป็นหมายป่าบัวนะครับผมแนะนําให้ซื้อ1 0บยี่เพราะว่ามันจะประมาณสิบสองยนะครับความยาวก็6กฟุตหต่อกลางก็พกง่าย พกพาสะดวกครับความยาวก็เท่านี้นะครับใครที่จะขึ้นเครื่องบินก็สามารถเอาไปไว้ข้างบนได้นะครับเพราะช่วงนี้ก็เริ่มออกเดินทางกันได้แล้วนะครับช่วงท่องเที่ยวนะก็ไม่อยากให้พลาดนะครับกับคันแบบเทพๆนะครับแบงค์ซูเปอร์เอ็กคอร์ททั้งเส้นรีซีต์แต่งท้ายทรงพินบอลลิงก็คือดีไซน์ของ J8 ปนเลยนะครับตัวนี้นี่ถ้าแปะยี่ห้อชิหรือใดนะครับอย่างน้อยต้องมีหลัก7นะครับหลัก7หลัก6นะครับอ่า ใส่ปลายอย่างดีมาให้เอาเอาอีกอ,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 อ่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 เกอา่าโอเคนะครับก็รีบจัดมาได้เลยนะครับอย่าลืมแจ้งเวทนะครับมีทั้งเบสทั้งสปินนะครับความยาวเดียว6ฟุต6 2ท่อนนะครับเบส8 7, บติด7เบส10 20สปิน8ติ7สปิน10 20นะครับพิมพ์แจ้งแอดมินมาได้เลยนะครับผมฝากลิงก์ไว้ด้านล่างนะลองอ่านเพิ่มเติมด้วยนะโอเคอันเดียวต้องลากันไปก,ก่อนนะครับสวัสดีครับ